สวัสดีครับวันนี้จะพามาไขข้อข้องใจล้างหัวฉีดแล้วทำไมอืดลง นี่คือสดๆนะฮะมาดูก่อน อันนี้เป็นรถเดิมๆใช้งานรถตู้นี่ มาเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ อ่าเขาว่าเปลี่ยนหัวฉีดนะ แล้วก็พวกคอมเมนต์ที่บอกว่าอะไรนะ ทำไม แบบ บัฟคนอื่นให้ตัวเองดูดีอย่างเนี้ยกูจะไปทำให้ตัวเองดูดีทำเหี้ยอะไร มีแต่คนถามว่าร้านอยู่ที่ไหนกูไม่ได้รับทำกูให้ความรู้เฉยๆว่า เคยเจอมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ย อ่า ก็เลยจะพามาดูกันว่า มันทำไมทำไมมันถึงแย่ลง เพราะว่าผมไม่เคยหาคำตอบให้ตัวเองเลยนะ มีแต่ลูกค้ามาบอกพี่ผมไปล้างหัวฉีดมาแล้วเออลงจูนเพิ่มให้หน่อย พี่ครับผมไปล้างหัวฉีดมาแล้ว drop ลงอยากจูนแก้ใหม่ทำจากที่อื่นบ้างทำจากที่เราบ้างไปล้างหัวฉีดที่อื่นบ้างโอ้โหเยอะแยะไปหมด วันนี้ก็เลยจะพามาพิสูจน์ไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะ ตอนนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนหัวฉีดสี่ต้น เราเปลี่ยนไปแล้วสองต้นอ่ะดูนี่ก่อน สองต้นนี้เปลี่ยนไปแล้วเห็นป่ะปลายใหม่ๆเงาๆเลยเนี่ยคือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนปอกเปลี่ยนปลายคราวนี้เราจะมา test เดิมๆอ่ะดูคราบตะกอนก่อนแต่พอหยิบขึ้นมาผมไม่อยากจะมือเปื้อนเลย นี่คือวิธีเปลี่ยนหัวฉีดแบบมือไม่เปื้อนนะครับแบบสะอาดสะอาดอ่ะโอเคดูสภาพก่อนเนี่ยสภาพมันจะเขอะแบบนี้นะอ่ะดูอีกอันนึงเขอะไหม อ่ะโอเควางไว้เอาต้นไหนต้นใดต้นหนึ่งเลือกเอาต้นหนึ่ง เอาต้นนี้นะอ่ะให้ดูอันที่เปลี่ยนแล้วหน่อยจะเป็นยังไง อ่าเงาเงาแบบนี้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง test ต้นนี้ดูก่อน อ่ะลองกดอันนี้ดูก่อนถ้าสมมติหัวฉีดไม่ได้มีปัญหาอะไรผมก็จะกดแค่พวกนี้ดูก่อนฮะ วิธีกดไอ้เครื่องมือตัวนี้ก็กดดู เอ่อเขาเรียกว่าไงถ้าสมมติไม่ฉีด ไม่ไม่ได้เสียบปลั๊กไฟอ่ะก็คือคอยไม่ทำงานก็จะดูว่ากดแล้วเนี่ยมันปกติไหม เนี่ยเข็มมันก็จะขึ้นลงถ้าสมมติหัวฉีดมีปัญหาโดยที่ยังไม่เสียบอันนี้มันอาจจะลงไว ไวกว่านี้หรือไวมากเลยอันนี้ก็แล้วแต่ประสบการณ์ของช่างอ่ะลองเอาเอาขึ้นเครื่องเลยดีกว่าจะได้เห็น เอาปลายเอาน้ำยาฉีดตรงปลายนี่หน่อยนะเศษมันเยอะเดี๋ยวมันจะลงไปเปื้อนเนี่ยเอาฉีดแค่ปลายนี่พอยังไม่ต้องล้างอะไรเยอะนะฉีดแค่ปลายเฉย อ่ะพอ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 อ่ะเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องเลยหมุนน้ำมันเก่าทิ้งไว้รอก่อนเลยจะได้ หายคาใจมันจะลำบากหน่อยนะ ตรงนี้เพราะว่าที่มันคับแคบมากความทิ้งรอไว้ยังทิ้งไว้แล้วหน้าทิ้งไว้ก่อน เครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือ test พื้นฐานนะฮะเบื้องต้น บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมเครื่องมือเล็กจังบางคนก็บอกทำไมเครื่องมือใหญ่จังมันแล้วแต่คนมองถ้าคนมีเครื่องมือที่ตัวใหญ่กว่านี้ก็จะมองว่าตัวนี้มันเล็กถ้าคนที่มีเครื่องมือเล็กกว่านี้ก็มองว่าตัวนี้ใหญ่แล้วก็เอาง่ายๆตัวนู้นน่ะตัวนู้นตัวนู้นตัวตัวแรกเลยอ่ะอันนั้นน่ะไม่กี่หมื่นอันนี้จะขยับขึ้นมาหลายหมื่นหน่อย พอขยับมาเป็นตัวนี้ก็แสนกว่าบาทแต่ถ้าอย่างอู่ใหม่อ่ะผมเตรียมไว้แล้วเครื่องเป็นล้าน
เอาดี
เออแต่ที่นี่มันไม่มีที่วางไงก็เอาแค่นี้ก่อนความความความรอไว้อีกรอนานๆเลยเดี๋ยวมันจะได้ไม่มีดราม่าอ่าความทิ้งไว้เพราะว่าที่อู่ใหม่เนี่ยโอ้โหตะพด ที่อู่ใหม่เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยจะวัดด้วยเป็นระบบคอมพิวเตอร์จะไม่มีซีซีเป็นแบบนี้ให้ดูแล้วเพราะว่ามันอาจจะต่างกันนิดเดียวอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ที่ใหม่คือจะเป็นคอมเลยจะเป็นคอมจับเลยว่าหัวฉีดจ่ายน้ำมันอะไรยังไงนะฮะ อ่ะปล่อยทิ้งไปก่อนยังไม่ต้องเอาใส่ตวงนะ ตอนนี้เรายังไม่ได้พลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมานะครับเรายังไม่วัดนะฮะ ตอนนี้เราให้น้ำมันมันเต็มหัวฉีดก่อน มันต้องไล่อากาศ ที่น้ำมันเข้าเนี่ยมันจะต้องวนทิ้งก่อนแป๊บหนึ่ง เราช่างก็สังเกตตามสายเนี่ยอะไรพวกนี้ดูไหลกลับดูอะไรว่าน้ำมันมันหมดหรือยังเพราะว่าหลักการของหัวฉีดเนี่ย มันจะน้ำมันเข้ามาเลี้ยงตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จ่ายออกที่ปลายหัวฉีดแล้วส่วนหนึ่งก็จะเดนกลับ เราต้องให้ระบบอากาศมันหมดนี่ก่อน อันนี้ปล่อยทิ้งนะอันนี้ไม่ได้วัดนะ เดี๋ยวเราจะวัดด้านที่เป็นถ้วยตรงใหญ่ๆ เดี๋ยวรอให้มันครบรอบก่อน ครบยัง อ่าครบแล้วกดหยุด กดหยุดก่อนให้ดูก่อนว่าไม่มีน้ำมันไหลเพื่อกันกระแสดราม่านะฮะโอเคเอาพลิกมาอีกด้านหนึ่งคราวนี้น้ำมันน่ะหยดออกจากกลวยเนี้ยเต็มที่แล้วอ่ะเอาให้ตรง อ่าเดินเครื่องก่อน ตอนนี้ระบบปั๊มในเครื่องเนี่ยทำงานแล้วเดี๋ยวเราจะกดเทสกันว่าน้ำมันเนี่ยจ่ายเท่าไหร่อ่ารอให้อากาศหมดสายอีกแป๊บหนึ่งก่อน อ่าเรามีเวลาทำงานของเราเราตั้งเวลาไว้แต่ละรุ่นนะฮะอ่ะไปกดเทสเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะไม่มีหยดไม่มีหยดออกข้างนอกนะดูนะอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจ่ายเท่าไหร่นะฮะ ฝั่งที่น้ำมันจ่ายเยอะเนี่ยจะเป็นน้ำมันที่ออกจากปลายหัวฉีดนะครับส่วนฝั่งที่น้ำมันจ่ายน้อยๆเนี่ยจะเป็นน้ำมันที่ออกจากไหลกลับนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าต้นหัวฉีดนี้จ่ายน้ำมันอยู่เท่าไหร่ จะครบรอบแล้วนะครับหกร้อยไอ้สี่ร้อยกว่าแล้วอ่ะห้าร้อยครบอ่ะพอหยุด โอเคอ่าหมุนให้ตรงๆหน่อย อ่าไม่ตรงนะพดเอียงหลังนิดนึง อ่าตัวล็อกมันหลุดนะฮะอ่าน้ำมันจ่ายประมาณสี่สิบเก้านะฮะ สี่สิบเก้าสี่สิบแปดหรือสี่สิบเก้าตะพดมันเอียงวะเนี่ย หมุนถอยหลังมานิดนึง อ่าประมาณนี้
สี่สิบแปดสี่สิบเก้า
ประมาณสี่สิบแปด สี่สิบเก้านะฮะดูสังเกตว่าน็อตตัวนี้จะพุ่งเข้าหาเราเลยน็อตน็อตน็อตตัวเนี้ย จะตรงเข้ามาหาเราเห็นปะ แต่ฝั่งนู้นก็ดูฝั่งนู้นก็ได้ง่ายๆจะตรงมาทางเราถ้าสมมุติมันเอียงลงก็จะตัวเลขอาจจะเพี้ยนนิดนึงตอนนี้ประมาณสี่สิบแปดปลายๆเกือบสี่สิบเก้า แล้วก็น้ำมันไหลกลับอยู่ประมาณเกือบสิบเอ็ดอะสิบปลายๆเลยอะหมุนทิ้งไปก่อนเลย อ่าหมุนทิ้งทีนี้เราทิ้งไว้สักพักนึงเลยเรามาถอดหัวฉีดออกมาล้าง ปิดเครื่องก่อน โอเคนะฮะเดี๋ยวเราถอดหัวฉีดออกมาล้าง อันนี้ผมจะล้างแบบบ้านๆล้างแบบบ้านๆเลยนะบอกก่อนว่าไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะ แต่ว่าลูกค้าจะโดนแบบนี้ประจำถ้าคุณไปล้างล้างหัวฉีด เขาจะไม่ล้างแบบนี้เขาจะมีวิธีล้างที่ไม่ใช่แบบนี้อ่ะผมบอกก่อน อันนี้เราต้องแยกคำว่าล้างกับปรับตั้งเทสออกก่อนนะนี่คือล้างอย่างเดียวนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกัน อ่ะล้างให้เห็นเลย ล้างแบบบ้านๆเลยนะ เดี๋ยวตะพดกำลังจะ ถอดปลายหัวฉีดออกมานะครับ อู่ทั่วไปเขาจะล้างแบบประมาณนี้แหละฮะเดี๋ยวจะทำให้ดู นี่ก็คือไม่มีอะไรก็ถอดปอกออกมาปอกนี่แล้วแต่เทคนิคของแต่ละอู่ครับจะขันกี่ปอนด์ก็แล้วแต่ อ่า ขันออกมานะครับ ถอดปลายระวังปลายหล่นถ้าหล่นอาจจะพดหยิบปลายขึ้นมาก่อนดึงเข็มออกมา ถ้าเข็มหลุดเนี่ยมีความเสี่ยงมากๆเลยนะอันนี้ต้องบอกก่อนอ่ะใส่เข้าไปก่อนเอาถอดหรือออกมาก่อน อ่าอันนี้แล้วแต่แต่ละอู่จะล้างแบบไหนแล้วแต่นะฮะอันนี้ผมไม่ไปก้าวล่วงนะฮะ แต่เราจะลองกันดูแบบสดๆก่อนว่า มันผิดปกติไหมอะถ้าล้างเสร็จแล้วอ่ะอ่ะก็ฉีดล้างปกติเลยเอาแบบล้างแบบบ้านๆน้ำยาทั่วไป อ่าอันนี้อันนี้ผมล้างด้วยสเปรย์แห้งไวนะฮะ ทำความสะอาดแบบแห้งไวมันจะมีแบบแห้งช้าๆด้วย อ่า อันนี้เขาเรียกว่าล้างประกอบเฉยๆล้างในความหมายของคุณคืออะไรอ่ะ อ่าล้างในความหมายของคุณคืออะไรบ้างบางคนบอกว่าของผมไม่แย่ลงหรอกครับเพราะว่าของผมล้างแล้วก็มีปรับตั้งคอยปรับตั้งนู่นนี่นั่นคือคุณต้องแยกคำว่าล้างก่อน ล้างก็คืออ่ะมึงเอาจานไปล้างสมมุตินะมึงเอาจานไปล้างมึงจะทำอะไรหนึ่งล้างน้ำเปล่าถูซันไลแล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งมันก็มีแค่นั้นถูกไหม แต่คำว่าล้างของบางที่ก็คือถอดออกมาล้างปรับตั้งคอยอ่ะเอาสมมติล้างยังอ่ะ
ล้างแล้ว
เอาใส่เข้าไป ไม่ต้องห่วงครับว่าเราจะสลับปงสลับปลายนะฮะ อ่าล้างปลายยังฉีดให้ดูหน่อยว่ามันออกกี่รู อ่าเห็นป่ะนี่แปดรู อ่ะ เอาน้ำมันกรอกนะฮะเพื่อให้มันลื่นนะฮะ ก็แล้วแต่บางคนก็ไม่กรอกบางคนก็ฉีดเลยบางคนก็ใช้โซแนกล้างบางคนก็ใช้นี่ล้างนะฮะ ตอนนี้กำลังประกอบนะฮะเดี๋ยวเรารอดูกันเลยนะฮะ ขันเข้าไป อันนี้คือประกอบตามปกติเดี๋ยวมาดูกันสดๆว่ามันปกติไหมถ้าสมมติประกอบแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมก็โอเคปะก็น่าจะดีขึ้นปะ แต่ถ้าเทสออกมาแล้วมันน้อยกว่าเดิมรถก็ต้องอืดลงถูกไหม อ่าเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรครับอันนี้อันนี้คือล้างแบบบ้านๆนะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะมาบอกว่าแล้วล้างแบบถูกต้องทำยังไง น้ำมันออกจากหลอดหมดหายห่วงเหมือนเดิมครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีค้างอยู่นะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมซื้อตัวใหม่เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเทสได้ทีละหัวมันเสียเวลา เดี๋ยวร้านใหม่นะอู่ใหม่นะทีเดียวสี่หัวเลยจบจบ โอเค เรามาดูกัน พร้อมๆกัน เบาๆหน่อยดิมันชอบกระเด็นมาทางนี้เราอ่ะ เปิด เสร็จไฟก่อน อืม เมื่อกี้เท่าไหร่นะสี่สิบเก้าสี่สิบแปดไปปลายสี่สิบเก้า สี่ว่าสี่สิบเก้าสี่สิบแปดจุดเก้าอ่ะ แม่งนิดเดียวเลย ที่ต้องซื้อเครื่องใหม่เพราะมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นไง อ่ะพร้อมยังไป ระวังหลังนะเว้ยหลังหักนะไอ้สัตว์ อืมพอหยุดแล้วนะเวลาหมดแล้วห้าร้อย อ่ะโอเค เอาให้มันตรงแล้วมาดูกัน อ่าหันให้ตรง หายไปหน่อยนึง อันนี้อยู่สี่สิบแปดเป๊ะไม่เกือบสี่สิบเก้าเห็นปะ เห็นปะ เนี่ย มันอยู่ตรงขีดล่างสี่สิบมันคือมันอยู่ประมาณสี่สิบแปดเลยอะ ถ้าอันเก่าอะมันจะอยู่ประมาณสี่สิบเก้า ไหลกลับเยอะกว่าเดิมแล้วเนี่ย สิบเอ็ดกว่า สิบเอ็ดกว่าอันแรกมันเกือบเกือบสิบเอ็ดถูกว่าที่กูบอกอะประมาณสิบจุดเก้าอันนี้ประมาณสิบเอ็ดเอาลองลองลองหมุนบิดเอียงหน่อยเดี๋ยวเผื่อมันมีคำคอรหาหน่อยเอาบิดเอียงไปข้างหลังนิดนึงอ่าถ้าบิดเอียงไปหลังให้หน้าตรงกว่าเดิมเนี่ยอันนี้แก้วตรงเลยนะ กลายเป็นสี่สิบแปดชัดเลยเอาลองบิดมาหน้าหน่อย อ่ะบิดมาอีก อ่ะอันนี้บิดแบบลำเอียงนะบิดแบบเทมาข้างหน้าหน่อยนึงนะ ก็ยังสี่สิบแปดไม่ถึงสี่สิบเก้าเห็นปะสี่สิบแปดต้นๆเลยเห็นปะประมาณ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง อะไรแบบนี้ไหลกลับก็ดูสิบเอ็ดกว่าเห็นชัด อ่าอันเก่าอ่ะไหลกลับไม่ถึงสิบเอ็ดด้วยประมาณ สิบจุดเก้า สมมุติเราอิงจากตัวล่างเป็นหลักเพราะว่าเครื่องมือเราไม่ได้มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้อ่ะลองลองเอียงให้ตัวล่างได้ สิบเอ็ดจุดเก้า ดิ สมมุติเราอิงไปอีกไปอีกเอ้ย สิบจุดเก้า ไม่ สิบเอ็ดจุดเก้า หมุนไปอีก อ่าอันนึงอันนึงไหนเราเเนาะเยอะไปอันนี้มันสิบ เดินหน้ามานิดนึงไม่หันหน้ามานิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง อ่านี่นี่นี่อันนี้คือแถมให้นะสิบเอ็ด ถ้าสมมุติหมุนไหลกลับให้เป็นสิบเอ็ดเท่ากับอันแรกอันแรกไม่ถึงสิบเอ็ดด้วยนะ ดูน้ำมันเดี๋ย สี่สิบแปดไม่ถึงสี่สิบเก้าบางคนบอกว่าเฮ้ยซีซีเดียวมันจะไปทำให้รถอืดลงได้ไง เอ้าแล้วทำไมมึงล้างมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ เอาถูกป่ะอันนี้ถามก่อนว่าถ้าจะถามผมว่าทำไมซีซีเดียวทำให้รถอืดลง ถามมึงก่อนว่าทำไมล้างแล้วมันไม่เท่าเดิมถามก่อนนะหนึ่งทำไมล้างแล้วไม่เท่าเดิมเหมือนเสื้อผ้า มึงเปื้อนไปมึงซัก ความสกปรกออกไปแต่ความนิ่มของผ้าหลายๆอย่างที่มึงเข้าไปปั่นในนั้นน่ะมันก็ต้องหายไปทำไมเสื้อใส่ไปแล้วพอซักปุ๊บเดี๋ยวนิ่มเองทำไมอ่ะทำไมไม่แข็งเหมือนเดิมอ่ะก็เหมือนหัวฉีดแหละล้างแล้วทำไมต้องเหมือนเดิมถามก่อน ถูกป่ะมึงอาจจะได้ข้อดีคือสบายใจได้รื้อออกมาล้างได้ออกมาทำความสะอาด มีข้อดีในส่วนอื่นแต่ข้อที่ผมถามหนึ่งคำถามคือหายไปไหนหนึ่งซีซี นี่ขนาดเครื่องมือเราไม่ได้มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะบอกว่าเอ่อเครื่องมือพี่ไม่ได้มาตรฐานมันก็เลยหายไปหนึ่งซีซีผมบอกว่าอ้าวแล้วทำไมมันถึงไม่มากขึ้นอ่ะในเมื่อล้างถ้าเครื่องมือกูไม่ได้มาตรฐานจริงอย่างน้อยเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมให้กูหน่อยสิถูกไหมอันนี้กลายเป็นว่าน้อยกว่าเดิมนี่คือเหตุผลที่รถอืดลงนี่ผมหาคำตอบให้นะผมตลอดเวลา แปดเก้า ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยหาคำตอบเลยแค่ลูกค้าพูดให้ฟังแล้วมันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คนตรงกันอ่ะคือกูไม่ต้องหาคำตอบแล้ว แต่ถ้าลูกค้าพูดให้ฟังคนเดียวกูจะหาคำตอบจนเจอแต่เนี่ยคนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูดคนนั้นก็พูดคือมึงเป็นบุคคลที่อยู่เฉยๆตามบ้านมึงจะไม่รู้หรอกกูอยู่แบบเนี้ยกูจะรู้เหมือนคุณหมออะรู้ว่าอ๋อปวดท้องมาแบบนี้ปวดท้องแบบนี้คือจะรู้พอเรารู้แล้วเราไม่ต้องหาคำตอบหรอกแต่วันนี้หาให้แล้วแล้วเห็นแล้วบางคนบอกว่าอ่ะสรุปหายไปหนึ่งซีซีไม่เป็นไรหรอกผมอยากล้างเดี๋ยวรถมีกี่หัวฉีด
สี่
อ่ะสี่สี่หัวฉีดหายเป็นหัวฉีดละหนึ่งสูบละหนึ่งซีซีก็เท่ากับสี่ซีซี นี่แค่วัดคร่าวๆนะถ้าอยากจะรู้เดี๋ยวรออู่ใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมือที่มาตรฐานเทสให้ดูอีกรอบนึงถ้ายังคาใจอยู่นะ ก็ฝากไว้แล้วกันอ่ะจบแล้วคลิปคราวนี้ต่อท้ายว่า แล้ววิธีล้างที่ถูกต้องล่ะทำยังไง ไอ้อย่างเครื่องเขียวนี้เป็นเครื่องดูสเปรย์ดูว่ามันฟุ้งไหมมันออกครบทุกหัวไหมแล้วดูเส้นว่ามันจ่ายเท่ากันไหมบางทีเนี่ยคุณไปดูแค่นั้นอ่ะโอเคน้ำมันจ่ายเท่านี้จริงแต่กูจะบอกให้บางทีอ่ะแปดรูอ่ะสมมติห้ารูแล้วกัน ถ้ารูนี้เล็กอ่ะ แล้วรูนี้จ่ายใหญ่จ่ายเยอะกว่าปกติล่ะผลรวมออกมาเท่ากับสูบอื่นก็ไม่ได้นะจริงๆต้องผ่านเครื่องนี้ก่อนแต่เนี่ยผม test ให้ดูแค่เบื้องต้นอ่ะถ้าเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องเลยหนึ่ง test ไอ้ที่นี่ก่อนดูก่อนออกเท่ากันไหมด้วยสายตาแล้วถึงจะไปขึ้นเครื่องนี้อ่ะแต่จริงๆอ่ะควรจะมีเครื่องใหญ่กว่านี้แต่ดูพื้นที่กูดิมันไม่พอดูที่พื้นนี่อ่ะอ่ะประมาณนี้นะ คราวนี้ ล้างเนี่ยก็คือล้างไอ้ที่เนี่ยคือเครื่องต้มเนี่ยคือเครื่องล้าง มึงดูจากฝุ่นเนี่ยกูไม่เคยใช้เลยเพราะผมจะไม่ซ่อมหัวฉีดผมไม่ใช่ร้านหัวฉีดผมเป็นร้านจูนกล่องติดตั้งทำรถให้สมบูรณ์ซึ่งการซ่อมบำรุงของหัวฉีดเนี่ยมันละเอียดอ่อนมันมีคอยด้านในเอาเอาต้นเอาต้นนี้ก็ได้ยอมทิ้งไปต้นหนึ่ง อ่ะมามาตรงนี้ผมผมขี้เกียจจับ ข้างในเนี้ยมันจะมีคอยหัวฉีดเขาเรียกอันนี้เป็นคอยหัวฉีดแล้วกันมันจะมีแผ่นชิมแผ่นอะไรคือมันเป็นจังหวะการยกของหัวฉีดหัวฉีดแต่เวลาจ่ายน้ำมันอ่ะแกหยิบปลายหัวฉีดมาหน่อย อ่ะถ้าเข็มอ่ะลงสนิทอ่ะถ้าเข็มลงดันลงไปสุดถ้าลงสนิทน้ำมันจะไม่จ่ายถ้าดึงขึ้นจะจ่ายอ่ะ อ่าดึงขึ้นก็จะจ่ายแต่มันไม่ได้ดึงขนาดนี้มันดึงแค่นิดเดียวคราวนี้เอาหยิบคอยมาต่อ คอยตัวนี้จะคอย คอยแบบขึ้นลงขึ้นลงอ่ะแต่กระบวนการข้างในผมไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น คราวนี้ ร้านบางร้านเนี่ยล้างก็คือล้างจะล้างแบบที่ผมล้างทั่วไปหรือจะล้างแบบต้มแล้วแต่มันจะมีแบบต้มนี่คือเครื่องต้องมีน้ำยาของมันลิตรนึงก็หลายตังค์อยู่ก็เอาเข้าไปแล้วก็ต้มด้วยความร้อนอ่ะเสร็จปุ๊บ คราวนี้ไอ้ส่วนล้างเนี่ยจบไปนะคุณก็ต้องไปพิสูจน์กันแล้วล้างแบบนี้จะจ่ายน้ำมัน มากกว่าเดิมหรือเท่าเดิมไหมอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์เอาผมผมไม่ก้าวล่วง ผมจะไปลุกก้าวล่วงตรงนี้ การปรับตั้งคอยนี้ อ่ะบางคนบอกว่าที่ทำไมที่อู่เขาล้างแล้วรถวิ่งดีขึ้นด้วยเพราะว่าเขาไปปรับตรงนี้ไง คือปกติมันยกแค่นี้สมมติของเดิมยกแค่นี้ใช่ป่ะ อ่ะสมมติปลายมันตันหรือปลายมีปัญหามันก็ยกเท่าเดิมแหละแต่ว่าน้ำมันอ่ะจะจ่ายน้อยลงคราวนี้เขาก็มาปรับแต่งตัวนี้ให้มันยกสูงขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ในนี้ผมก็ไม่ได้เซียนนะผมบอกก่อนผมเอาแค่ความรู้เบื้องต้นให้คุณคิดภาพตามแล้วก็วิเคราะห์พอมาปรับตัวนี้น้ำมันก็จะจ่ายเยอะคราวนี้เยอะแค่ไหนก็ต้องไปวัดกันดูอีกทีนึงซึ่ง คุณคิดว่าค่าแรงหรือล้าง สามพันห้าร้อย เขาจะทำให้ขนาดนั้นไหมผมถามก่อนเพราะว่าถ้าคุณปรับไปปุ๊บเนี่ยมันจะต้องเป็นแผ่นเล็กๆลองอ่ะเราเคยซื้อมานะอยู่ไหนหมดวะ ลองหยิบมาให้ดูสักนิดนึงก็ได้เออแผ่นชิมอ่ะ เคยซื้อมาทำอยู่แต่ว่า มันเหนื่อยแล้วมันก็ไม่คุ้มแล้วมีความเสี่ยงสูงเพราะว่าแค่เกลียวไอ้ที่เนี่ยมันเป็นเกลียวละเอียดมากขันผิดพลาดก็พังเลยผมเลยเลือกที่จะถ้ารถมันสมบูรณ์อ่ะผมไม่ยุ่งกับนี้หรอกจบตัดปัญหาจบ ต้นหัวฉีดเสื่อมหายไปหนึ่งซีซีเราเปลี่ยนปลายหัวฉีดที่เผื่อจบเราจะไม่ยุ่งกับต้น เนี่ยแผ่น orifice แผ่น shim แผ่นอันนี้เรียกแผ่น shim รองตรงคอยมันก็จะมีเบอร์เบอร์มันแบบละเอียดมากเราก็เลยแบบตัดปัญหาไปก่อนเพราะว่าเวลาหน้าร้านก็ไม่พอช่างก็ไม่พอก็เลยบอกก่อนว่ามันก็จะมีวิธีนี้คือปรับตั้งแล้วผมจะบอกว่าปกติเนี่ยผมส่งร้านหัวฉีดปรับตั้งตัวเนี้ยต้นหนึ่งเนี่ยห้าร้อยพันหนึ่งแล้ว แล้วสี่ต้นน่ะอาตีว่าสี่พันมึงยังไม่ได้ค่าแรงล้างค่าแรงถอดค่าแรง test ค่าไฟเลยถูกไหมซึ่งถ้าล้างสองสามพันน่ะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเขาล้างเจ็ดแปดพันเก้าพันอันนั้นแล้วแต่เขาถ้าเขาทำให้แบบนี้คุณจบแน่นอนคุณก็ดูน้ำมันบอกพี่ผมขอดู ก่อนล้างกับหลังล้างหน่อยว่าจ่ายน้ำมันเท่าไหร่ถ้ามันเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมรถคุณไม่อืดลงแน่นอนแต่ถ้ามันน้อยลงแบบนี้อืดลงแน่นอนโอเคคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ว่าเราจะพยายาม ไม่ตัดต่อเลยเราจะแค่เร่ง speed พอให้มันได้ คือมันจะยืดเยื้อจะได้บทสรุปเลยว่าเป็นยังไงอ่ะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนบังจะต้องไปเรียนแล้วกี่โมงแล้ว
สี่หก
เฮ้ยนิดเดียวเห็นป่ะสิบห้าที โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนฝากไว้ด้วยนะฮะกูมาเตือนเพื่อให้ไม่ต้องเสียตังค์และไม่ได้เอาตังค์มาให้กูแล้วกูไม่ได้รับทำ
เลย
กูได้ผลประโยชน์อะไรจากตรงนี้ บอกว่ามันมีคนนึงเม้นว่า อะไรวะสร้างแบรนด์ให้ตัวเองเหมือนทำให้ตัวเองดังอ่ะแค่นี้กูก็ทำงานไม่ทันแล้วกูทำมาแบบนี้ไม่รู้กี่ปีแล้วมึงมึงเพิ่งมารู้จักกูอ่ะเก็บเน็ตไว้ดู Netflix เถอะไอสัตว์แค่นี้แหละไป ก็โอเคนะฮะ ใครที่ได้ดูคลิปแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะหารถเดิมๆ แล้วก็เอาหัวฉีดเนี่ยไปร้านหัวฉีดใหญ่ๆเลย ที่เขามีเครื่องมือตัวที่สามารถดูค่าจากคอมพิวเตอร์ได้อะว่า test ก่อนล้างกับหลังล้างอะมันต่างกันแบบไหน เพราะว่าจากที่ได้ดูมาตั้งแต่แรกอะมันก็เกิดได้จากหลายๆอย่าง เอ่อเครื่อง test ไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า ผมก็ไม่กล้า confirm อ่ะ เพราะว่าผมก็ test แบบนี้ ผมก็ใช้อยู่แค่แบบนี้ เพราะว่าผมยังไม่มีตังค์ซื้อเครื่องใหญ่ ถึงมีก็ไม่มีที่วาง อ่ะ แต่ว่าผมวางแผนไว้แล้วผมจะซื้ออย่างที่บอกนะฮะ ก็ถ้าอยากได้แบบเอาเป๊ะๆนะ ถ้าอย่างสมมติยังมีคนขัดอยู่นะ ก็เดี๋ยวพาไป test ดูว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันน้อยลงเพราะอะไร แต่ที่ผมคิดและเดาไว้ในหัว คิดว่าการรื้อประกอบเนี่ยอย่างเช่นปากกาเนี่ยสมมตินะ รื้อประกอบเนี่ยทุกครั้งที่เรารื้อออกมาแล้วประกอบใหม่อ่ะผมคิดว่าตำแหน่งอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เดิมหรอก มันก็มีเพิ่มมีลดบ้างนิดหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะคุณคิดว่าปลายเนี้ยมันจะลงไปอยู่ที่เดิมของปากกาไหมก็ไม่ก็ไม่เป็นไปไม่ได้อาจจะบิดมันนิดนึงอะไรแบบเนี้ยอ่าแล้วก็เวลาเราใช้หัวฉีดไปอ่ะคนก็จะไปคิดว่าถอดออกมาล้างเนี่ยเอ่อมันล้างตรงนี้น่าจะสะอาดขึ้น คือถามว่ามันสกปรกไหมสกปรกแต่สิ่งที่มันสึกหรอก็มีเนี่ยคืออย่างสมมติอันนี้คือสมมติอันนี้คือปลายนี่คือเข็ม คุณคิดว่ามันขึ้นลงอย่างเงี้ยมันจะไม่สึกหรอเลยเหรอขนาดมึงเอากันยังหลวมได้เลยใช่ไหมล่ะยิ่งใหญ่ๆแบบกูด้วยใช่ไหมเออ ขาขาใหญ่ก็นั่นแหละมันก็มีหลวมได้มีอะไรได้แบบเนี้ยหรือรูอาจจะตันได้อะไรแบบเนี้ยแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือข้างบนคอยอ่ะมันก็เสื่อมได้มันไม่ได้เสียแค่ตรงปลายตรงต้นก็เสียได้แล้ววิธีแก้ล่ะทำไงคือผมไม่ใช่ร้านซ่อมหัวฉีดผมก็เลยไม่ไม่ไม่นิยมซ่อมหัวฉีดเพราะผมไม่ถนัดถูกไหมอันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าผมไม่ถนัดซ่อมหัวฉีดก็เลยกลายเป็นว่า ผมก็เน้นเปลี่ยนปลายหัวฉีดให้น้ำมันเพิ่มอ่ะเพิ่ม ห้าซีซี เพิ่ม แปดซีซี เพิ่ม เก้าซีซี เพิ่ม สิบห้าซีซี แล้วแต่สเปครถลูกค้าจะเปลี่ยนโบจะอะไรแบบนี้แต่ผมบอกไว้เลยนะรถบ้านๆมาเนี่ย ผมยังไม่รับทำเกี่ยวกับหัวฉีดเต็มระบบนะผมอาจจะทำให้เฉพาะรถที่มาไล่ที่ผมแบบว่า ทำหัวฉีดมาแล้วมีปัญหาใหญ่ไปอะไรแบบนี้ผมจะทำแบบนั้นมากกว่าหรือรถที่มา up step ที่ผมเปลี่ยนโบและอยากเปลี่ยนหัวฉีดจะเป็นแบบนั้นมากกว่า จะไม่ได้แบบรับเช็คซ่อมบำรุง แบบรถเดิมๆมาเช็คซ่อมบำรุงอะไรแบบนั้นนะไม่ส่วนมากจะเป็นเปลี่ยนเลยเพราะว่าอย่างที่บอกถ้ารื้อมาเช็คกลับเข้าไปน้ำมันหายไปลูกค้าก็ไม่โอเคแล้วถูกไหมแต่ถ้าอย่างน้อยผมเปลี่ยนตัว ห้าซีซี เข้าไปปกติต้องเพิ่มห้าแต่ว่า เราไม่ได้ไปเซตต้นก็อาจจะเพิ่มแค่สี่แต่ยังไงก็วิ่งดีกว่าเดิมอะไรแบบนี้ผมก็เลยจะเน้นไปทางแนวนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่ผู้ชำนาญการทางด้านหัวฉีดถ้าอยากรู้อยากชัวร์อยากเป๊ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะติดต่อร้านปั๊มหัวฉีดใหญ่ๆที่มี เครื่องมือเยอะๆเดี๋ยวจะพาไปทดสอบพิสูจน์กันอีกทีนึงก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยคลิปนี้ไม่ได้ทำมาโจมตีใครอย่างที่ผมบอกไปก่อนท้ายคลิปตอนแรกเราปิดไปแล้วใช่ไหมล่ะว่าคุณได้ผลประโยชน์อยู่แล้วร้านหัวฉีดอะถ้าเอาถ้าลูกค้าดูคลิปนี้จริงผลประโยชน์จะตกอยู่ที่คุณอยู่แล้วเพราะถ้าคุณทำดีอยู่แล้ว น้ำมันได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมจริง ก็คือผลดีลูกค้าก็จะเข้าไปหาคุณคุณโฆษณาไปเลยว่าที่ผมทำไม่เหมือนอ้วนแน่นอนไม่เหมือนที่อ้วนพูดแน่นอนกับร้านทั่วๆไปเผลอๆจะมีงานเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกลูกค้าจะสนใจเรื่องหัวฉีดอีกพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผมแนะนำประมาณนี้นะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยสำหรับแง่คิดดีๆถ้าคอมเมนต์ดีๆผมยินดีตอบนะฮะยินดีใช้เหตุผลอธิบายแต่ถ้าคอมเมนต์แบบส้นตีนก็นั่นแหละฮะอาจจะโดนบล็อกได้และดิ้นทุรนทุรายอยากดูอ้วนจูนเนอร์